สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ช่อง Vee Channel ค่ะ วันนี้จะพามาแซ่บกันนะคะนะคะ แล้วก็บรรยากาศอย่างนี้ค่ะ อยู่ที่ร้าน ตำเลย ค่ะตามมาเลยค่ะ นะคะ ที่เราสั่งไปนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้สามเมนูค่ะ ให้เขาตำให้เลย ค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งที่โต๊ะแล้วนะคะ ขออนุญาตเอาผ้าปิดจมูกออกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เนี่ยค่ะเขาจะนั่งห่างกัน โต๊ะเว้นโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ที่เราสั่งไป เด็ดก็เป็นขนมจีนจิ้มแจ่วเนี่ยค่ะ เป็นขนมจีนสูตรทางร้านนะปลาร้าบีบสดๆนะคะ แล้วก็ตำปูม้ากับตำกุ้งสด อยากกินมากเลย เนี่ยค่ะเมนูตำนี้เดี๋ยววันนี้มาลองแซ่บกันที่ร้านนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวรอเมนูเราสักครู่ โอเคมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาก่อนเลยเป็นตำปูม้ากับกุ้งสดนะคะ นี่แบบ request ไปเฉพาะเลยค่ะอยากกินมาก แล้วก็ไก่ ไก่ย่างค่ะ ปีกไก่ย่างแต่เรามาชิมปีกไก่ย่างที่แสนนุ่มอร่อยกันก่อนนะคะ อืม อืม อ๋อรสชาติของไก่นะคะ จะมีความหวานกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ อ่าเนื้อของไก่เนี่ยมันนุ่มค่ะ เราย่างแบบพอดีมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ชุ่มชื้นไม่แห้งจนเกินไป ยำปูม้ากุ้งสดนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ ว่ามันจะรสชาติเป็นไงนะคะ ตอนนี้อยากบอกว่าน้ำลายแตก อยากกินมากๆเลย เดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนนะคะ โอ้ย แซ่บค่ะแซ่บ ค่ะวิตำซั่วมาพอดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เขามาส่งตะกี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเส้นตำซั่ว น่ากินมากเลยค่ะ เส้นขนมจีนสดนะคะ ที่เขาบีบใหม่ๆที่นี่เลยอะค่ะบีบสดๆเลยอะค่ะ จะเหนียวนุ่มมากๆค่ะ แถวบ้านนี้นี่มีเยอะมาก ที่เขาบีบกันสดๆนะคะ อยากลองชิมต้องมาที่จังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อด้วยปูม้าค่ะ ยังไม่ได้ชิมปูม้าเลยนะ โอ้ปูม้าก็ถือว่า ใช้ได้เลยค่ะตัวแบบกำลังพอดีกินนะคะ อืม อืม สดค่ะปูถือว่าสดม เลยค่ะ เข้ากับน้ำยำมากๆเลยนะคะ ขออนุญาต ใช้มือนะคะ อืม ที่มันจะกรุบๆอะค่ะ น้ำตำของเขาอะแซ่บ นัวมาก อืม อร่อยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ที่อยาก present มากๆนะคะ เป็นกุ้งของที่นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ไซส์แบบ ใหญ่จริงๆค่ะ จะโชว์ให้ดูนะคะ ใหญ่จริงค่ะ ไม่โม้เลย แล้วกุ้งคือใสมากค่ะ ใสสุดๆกรอบมาก จะชิมให้ดูอีกครั้งค่ะว่าก็อร่อยมากๆเลย สดกรอบค่ะ ที่เด็ดเลยค่ะ มะนาว ว้าวตื่นเลย อร่อยมาก มาแล้วค่ะ ได้เวลามาชิม เอ่อตำซัวนะคะ ขนมจีนบีบเส้นสดค่ะ เส้นยาวมากๆเลยนะคะ ก็รสชาติจะเป็นไง ลองมาชิมกันดูนะคะน่ะ ตำเลยค่ะป่าเป้าค่ะป่าเป้า อืม เส้นเหนียวนุ่มค่ะ แล้วก็รสชาตินี่พอดีลงตัวมากเลยค่ะ เปรี้ยวนำเค็มตามหวานพอดีนิดๆอยากให้เพื่อนๆลองมาชิมมากเลยนะคะ ต่ออีกสักหน่อยค่ะ เส้นเหนียวเหนียวนุ่มค่ะ บีบสดๆ วีนะไปชิมมาหลายร้านนะคะ ที่เชียงคานก็มีบีบเส้นสดเหมือนกันค่ะ สดน้ำตาม โอเคค่ะ ที่ตำเลยนะคะผ่านทุกเมนูเด็ดทุกเมนูค่ะ ของเขาคุณภาพเนี่ยนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากค่ะ ทั่วไปค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดเลยก็มารับชิมได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Vee ก็มาแซ่บๆให้เพื่อนๆดูเรียกน้ำย่อยกันนะคะ ใครหิวก็หากับข้าวกับปลามากินกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม Vee ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย